ห้องนี้มีธรรมะมีอุ้ย
ช้า
เออ
กลายเป็นกบแดงเลย
โอ้ยเชี่ย
อุ้ยชี่
หืม อุตส่าห์สแกนได้แล้ว ฮาร์ดดิสก์
หน้าแตกไม่รับเย็บ
ที่หกหก เออรับเย็บอยู่
ต้องทำตัวแบบน้องซานใช่ปะ
ยังไงหน้าปิ๊ด่าหน้าปิ๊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 
ไม่ซาน ชอบ ว่าแรง
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยคุณรอดคุณรอด
ๆโอ้ยควาย
เออ
เฮ้ยเสียสวยอีกตัวอยู่บันไดอีกตัวอยู่บันได
เฮ้ยได้ชอบ
บันไดแดง
โอ้ยควายเอ้ย
เออพี่ชอบพี่ชอบอันนี้ inner เนี่ยได้ฟาด
ต้องทำตัวแบบซาน
มีความฟาด
โอ้โห
ซานว่าอะไรอีกอ่ะ
ที่ให้ปืนนักบินอวกาศนี่เอง
หน้าปิ๊
ไม่นอกจากนั้นน่ะ
เก็บแม่เลย อันเนี้ย
มัน
อันนั้นของจิมมี่นี่ว่า
เออนั่นจิมมี่
ผิดผิดผิด
อันนั้นลายจิมมี่
ผิดลาย จิมมี่ได้ไหมมาโดนสาพูดอะไรได้บ้าง เยอะมากเลยอ่ะ
ก็พูดธรรมดาพี่
ไม่ธรรมดาล่ะ
คำพูด คำด่าธรรมดา
เราไม่พูดเพราะเหรอ
เออ
เราน่าจะพูดเพราะกันนะ
อ๋อ เราจะไม่พูดพอเออ
เบื่อ เบื่อแล้วพูดเพราะพูดบ่อย
เราจะไม่พูดเพราะ
เออ
วันนี้ก็พูดเพราะทั้งวันละ
เออ
<laughs> จริง
หยาบคายเลย
เราไม่อยากใครในเกมบ้างดีกว่า
นี่แม่งเจอลูกค้า10เจ้า
อืม
19เป็นไงเป็นไง
จ้า
ผมพูดเพราะทั้งวันอะ
อ๋อ
ไม่คงไม่พูดไอ้เฮียลูกค้าเป็นไงบ้างวะ คงไม่อย่างเงี้ยหรอก
<laughs> สวัสดีครับพี่เฮียเป็นไงบ้างครับ
เจอหน้าลูกค้าแบบ อ้าวอ้าวเหี้ยลูกค้าเข้าอะไรเงี้ย
เออ
ไม่มีปุ๊บหรอกครับสมัยนี้แพงโอ้ส้นตีนคิดเลยครับ
สรุป
หรือแบบ
แต่บีบเฮียอะไรนักหนาไอ้สัตว์
เสนอเสนอ เสนอราคาลูกค้าแบบโห
เออ
นะ
พี่ไอ้เหี้ย
บีบแล้วก็ไปประชุมแล้วก็แก้แล้วก็มาบีบ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ของรถ
เออ
ใหม่
พี่พัง
เออ
บีบวันนี้จะเอาพรุ่งนี้ไอ้สัตว์บ้าเปล่า
เออ
โคตรฟาด
ลูกค้าถามรถเสร็จวันไหนไอ้เหี้ย เสร็จตอนไหนเสร็จตอนนั้น
งานยังไม่ได้ทันเริ่มทำเพิ่งฟังเสร็จจะเอาแล้ว
เออ เอาหัวร้อนจะเอาอย่างงู้นจะเอาอย่างนี้ไอ้สัตว์กูคนนะไอ้เฮีย ไม่ใช่เครื่องจักร พวกสัน
ไม่ใช่โดเรมอน
อันนี้
ขวานเนี่ย
อันนี้คือ อันนี้คือจากด่าฝั่งตรงข้ามเป็นด่าลูกค้าเพิ่มเติม
ไอ้ลูกค้าคนที่เป็นลูกค้า ของพี่จิมมี่ป่านนี้คุณนั่งจามอยู่
จาม ทั้งไอทั้งจามเลือกอ่ะ
โหเด้อ
มีสปอนคิ้วบักระวัง
ต้องเรียนแบบซานอะ
วิจิวอยู่บันได
เราไม่ค่อยพูดภาษาไทยหยาบอะ
เฮ้ยโดนตัวเองด้วย
อะไรพุตา
แวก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 ที่แม่
พี่ช่วยด้วย
โอ้ย fucking shit ข้างล่างข้าง
ไอ้ที่ไหนอะอ้า
ไอ้
ล่าง
มันออกมา
เชี่ยมันเอาไฟมา แต่ผมห้อยพอดีไม่ได้อยู่เนี่ย เฮ้ยสวยว่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยสวย
หลังหลัง
เฮ้ยข้างหลัง
โอ
เฮ้ยได้อ้ยู่
เออ
อ้วก อืม
ผมแม่งเด้งโดดเลยห่าง
หงุดหงิดแต่วันนี้เจอลูกค้าแต่ละคน กับบาน
อ่ะกูดัน
เดี๋ยวนะถามก่อนเอาลงได้ไหมเนี่ย
ได้ดิใครเขาจะมาดูลูกค้าพี่
เฮ้ย เออ
ใส่ก็ยังมาดู
ง่ายดิ
ลงเลย แต่ด่าแม่งเลย
ด่าไม่หมด
เออ
พูดแล้วหงุดหงิดเลยเนี่ย
ไอเอาเขียดไปเลย
โอ้โหต่อกล้องมันต้องมี
โอเคโอเค
ลงที่คนในทีมได้น่าจะเป็นกระสอบทรายได้อยู่หน่อย
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
อืม
ๆอืม
ที่ข้างหลังเริ่ม
โอ้
อุเล่
ไม่ได้เป็ดเด้อ
นะข้างไหนข้างไหนโอเคโอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
ผมมี
หมดแล้
กำลังไปกำลังไปกำลังไป มี
10 seconds left.
ผมมีอันหนึ่ง
ไปแปะข้างหลังเลย
5 seconds to insertion.
ทีมหยาบคายมันยากจัง
Op 4 hasn't found the biohazard container.
ผมว่า ไอ้พวกนี้มัน
They will attempt to locate it during the assault.
เกินคนว่ะ
ฉันรู้สึกฉันรู้สึก ฉันรู้สึก ฉันรู้สึกความฉันรู้สึกละอายกับคำหยาบคายที่เกิดขึ้นในใจฉัน อืม
แล้วมีปาระเบิดเข้าโดนโฮ
อืม
หลังเลด จะปาระเบิด
เห็นละ
เชี่ยเคน
เคนด่าตัวเองทำไม โอ้ยเจ็บ
โอ้โง่ โง่อย่างเงี้ยโง่โง่กันใหญ่โง่กันใหญ่อ่ะ
โอ้ย
อุ้ยเท่มาหนู
โอ้ยไอ้รักยุติธรรม
Protect the biohazard container.
โอ้
Op 4 has spotted the biohazard
อ้าว
มันเข้ามาเมื่อไหร่อ่ะ
container.
โอ้เวน
Op 4 is securing the container.
ไอ้เชี่ยแม็กหมดอีก
One friendly remaining.
นาต่องานใหญ่
ต่อสู้
หายงานใหญ่แล้วอ้า เหี้ยเอ้ย
All friendlies have been neutralized.
ยืนมองเธออยู่
มันจะวันแท็บได้ไงวะ
แต่เธอไม่รู้หรือเปล่า อ่าอ่าที่แบ็ค
ๆแบก
แบ็คแบ็ค
คีย์บอร์ด
ชั้นสาม ก้าเล้า
ทีมหยาบพาแพ้
เออ
ต้องอ่อนหวานแล้วสินะ
ว้าย
นั่นมันกะทินั่นมันตอนแหลไม่ใช่อ่อนหวาน
ทุกคนพูดค่ะให้หมดพูดค่ะทุกคน
ขอโทษที
ผมว่าแม่งไม่ใช่แล้วล่ะ
เออ
ผม ตายตั้งแต่ต้นเกมตลอดเลย
อืม
ไม่อยากตายต้นเกมให้เดี๋ยวไป ตายก่อนให้
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
เอ้าเวนไม่รู้ห้องนี้
คุณต้องให้โอกาสผม
ขนมจะหมดแล้ว ไม่ใช่เห็ดอะไรสักอย่างจะหมดแล้ว
คุณต้องให้โอกาสผม ผมดูแลประชาชนมาอย่างยาวนาน
มึง
Op 4 located the biohazard.
การใช้จออย่างยากลำบาก
10 seconds. 5 seconds to insertion.
แบบ แบบ
Op 4 has located the biohazard container.
ทำเป็นรัดไอ้ควาย อามารูเสียงอามารู
แอดชั้นหนึ่งขึ้นมาแล้ว ใครไม่รู้ชั้นสองกำลังขึ้น
บันไดบันได อามารูสปีด
หน้าต่างหน้าต่าง
แบบ
โอ้ยตาย ก็ขยันยิงกูจังเลยพวกมึง
ไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงวะอามารู
เขาเป็นสไปเดอร์แมนเขาจะตายง่ายขนาดนั้นได้ยังไง
มันอยู่ตรงไหนเคน
เฮ้ยใครเป็นหมออะฮิวดิ
แพ้คนที่มือเปื้อนอยู่เนี่ยนะ
ฮิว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 
เคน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 เป็นหมอ
เออฮิวธามะ ฮิวธามะกับฉันหน่อย
เดินมา
ฮัลโหลโอ้
ก็ตายไป เผามา
โอเคต่อไปธามะ
ยานี่ทะลุเป้งโอ้โห
อ่ะธามะ
หมดแล้วจริง
เอ้า
พอแล้ว
โอเค
จะเอามาทำไมเยอะแยะไม่ได้สร้างบ้านนะหนู
ไอ้ควายกูเลยคมกริบ
เฮ้ยข้างหลังพี่ข้างหลังพี่ข้างหลังพี่
เศร้า
ข้างหลังพี่อยู่ตรงห้องไอ้นี่
บันไดอะบันไดอะ อ๋อ ห้องเล็กแน่เลย
ห้องบันไดอ่ะห้องบันไดเออบันไดวน
ห้องนี้เลย บันไดวน
ละ
มันน่าจะออกไปแล้วอะ
อามารูเหรอ
อามารูใช่
อมรินทร์
อามารินทีวี ชื่อต้มยำดิอามารินนี่ยังอยู่ที่เดิมป่ะ
คุณเทล
อ่า เนี่ย ลงมาชั้นสองลงมาชั้นสองคุณเคน ไปนู่นน่ะ
โอเคเดี๋ยวผมรักครับ
โอ้ยโง่
เยี่ยมสวย
Victorious.
เฮ้ยโง่อีควายไว้เหี้ย
อืม โอ๊ย
แขก เออ ต้มยำอมรินทร์ไหมล่ะ
มีโอกาสแล้วมันไม่ใช่ว่ะ
นี่เราต้องไง
ไม่รู้อะรู้อะไรไหม
รู้อะไรไหมว่า
ไอเห็ดโคนญี่ปุ่นผสมข้าวไทยนี่อร่อยมาก
อืม
เห็ดหูหนู
อ๋อนี่คือข้าวเกรียบนี่นะ
เป็นเรื่องที่ดี
อะไรนะเห็ดหูหนู
ไม่ใช่เห็ดหูหนูมันเขียนแค่เห็ดแต่ก็โอเคว่าเออมันก็คือเห็ด
เห็ด
416ได้มาอยู่ในมือของฉันแล้ว
ฮ่อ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 
ผมว่ามาว่ะมันหนาว ว่ะ
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
มานี่คือเคน ตายก่อนใช่ไหม
ไอ้พวกนี้ไม่มีอะไรหรอกมันแค่ใช้ item ของมัน ในทางที่ผิดเฉยๆ
อืม
เดี๋ยวเคยปิดบทให้
Op 4 drone located the biohazard container.
ถ้าพักขนมติดคอตาย
วอน
ข้อมูลปิดสองแผ่นเลยไหม
ก็ได้นะ
ยิงให้อ้าว
ตรงทาง ตรงทางยาวด้วยอะเอาไหม
Down to 10 seconds.
น่าจะดีนะ เอาไว้เดินสนายพวกตัดสินใจช้า
5 seconds.
แล้วก็เอามาดูสปีดจะบุกมาแน่
อ๋อจิมมี่อยู่
Protect the biohazard container at all costs.
My love precious
สับ
เอ๊ะ
มาแล้วค่ะมา
จะตายอยู่แล้วโอ้โหผมไม่ได้พีไฟเลย
ป้องกันเชิงลุกตรงไหนอ่ะ
อยู่ชั้นสองตรงเนี้ยละข้างนอกตรงเนี้ยทางเนี้ย
มันโดดขึ้นมาแล้วนะเอามารูอะแล้วเหลือ20อ่ะ ไม่เคยเจออะไรทางนี้
หืมกาลี
ระวังระวัง ทางพี่ต่อไม่มี
พี่ไอ้พี่ไอ้
โอ้ยไม่โดนว่ะ
ตามะ
โอ้ยเอ็ด
เฮ้ย
เฮ้ยได้ไงอะฉันจะยิงแกไม่ได้นะเว้ยเอ็ดหนึ่งขีด
สวย
One friendly remaining.
โอ้เชี่ย
เจ็บ
ช้าชิบหายเลย
อีก
อื้อหือ ไม่ไหวอะมีอยู่แค่มีตั้งสี่ตัว
สไตล์นี้แม่งไม่รอดหรอก
สไตล์ทหารเหมือนเดิม
เออ
นี่จะมีคนโดนบีบชาร์จเข้ามา
โอ้ยปวดขา